สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมา เพาะเมล็ดผักกันค่ะ เราจะเพาะกันแบบเงียบๆนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันโอเคเราจะไปเพาะเมล็ดผักกันนะคะ เราจะมาดูว่าเราเพาะเม็ดอะไรกันบ้าง แล้วก็ เราจะทำยังไงทำอะไรทำอะไรกันไปดูกันเลย ไป จะให้ดูผักนะทุกคน อืม เยอะมากก็ กำลังทำอยู่นะ เอาให้หมด ยุงกัดเห็นไหม ยุงกัด อันนี้ พริกแต่ว่าคือแบบจริงๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าอยากจะเพาะละ นี่เป็นกะเพรานะที่ร้านเขาแถมมาให้ แต่ยังไม่ได้ดูดิจนชื่อมันจางหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ปลูกที่ไหนอะกี่ต้นอะ โอเค โอเคนะทุกคนก็คือเพาะเสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยอยู่ตรงนู้นวางอยู่ตรงนู้นนะคะรอบนี้ก็คือเพาะเอาเม็ดนะพันธุ์ที่อันที่ซื้อมาเอาออกให้หมดเยอะที่สุดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเม็ดมันอยู่นานเกินไปแล้วเดี๋ยวเราจะต้องใช้เม็ดเก่าให้หมดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเม็ดใหม่มาแล้วนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือทำแปลงปลูกผักนานแล้วแต่ยังไม่ยอมเอาผักไปปลูกสักทีเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่เราจะเอาผักไปปลูกแล้วนะคะรอบที่แล้วเนี่ยปลูกในถุงนะเดี๋ยวจะให้ไปดูนะทุกคนก็คือในถุงก็คือแบบ มันขึ้นอยู่แต่ว่าโบรู้สึกว่ามันปุ๋ยมันไม่ถึงมั้งก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันขึ้นแล้วมันก็แกรนอะ นี่นะจ๊ะไอตัวเนี้ย คือขึ้นตั้งแต่ตอนแรกปลูกตั้งแต่ตอนแรกยังขึ้นแค่นี้เลยคือไม่ได้โตไปไหนเลยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าใส่ดินน้อยด้วยมั้งอะไรเงี้ย แต่ที่เหลือก็คือไม่ไม่มีละสภาพเดิมไม่มีเหลืออยู่ละ จะมีอยู่ตรงนู้นก็ ไม่ไม่มีละ เก็บกินหมดละโอเควันนี้นะคะเราก็ เพาะเม็ดไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีอันนี้ที่เรายังไม่ได้เพาะนะก็มีช่วงนี้รู้สึกว่าอินกับการกินฟักทองมากก็เลยอยากจะปลูกนะคะแล้วถ้าน้องคนไหนโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเพาะแยกเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่า เดี๋ยวก็มารอดูว่าอันไหนที่มันจะขึ้นก่อนนะคะ หวังว่าน้องจะขึ้นทุกคน เพราะว่ารอบนี้ก็คือเพาะหลายเม็ดมากนะ นี่นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนขึ้นเนาะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันนะ เจอกันอีกวันที่ตอนที่น้องงอกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาแยกให้น้องโตอีกเนาะ ไปละ บ๊ายบาย อืม